สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมตะลุงขายเนื้อกันนะครับ วันนี้เราจะเอาตำรวจมาจับตะลุงกันนะ เออ ไปแล้วก็ ลองยิงนี่กันนะ เราเล่นผ่านไวนะ เราเน้นผ่านไวนะครับ กันแบบไม่มีเราโอเคไม่เห็นมันไม่เห็น ผมขอโหลดผีกันนะ เอ้ยไม่เห็นได้ไงวะ โคตรฟุกอะ โคตรฟุกโอเคมันไม่เห็นมันไม่เห็น รีบไปปิดรีบไปปิดรีบไปปิด โอเคสวยปิดทัน ปิดผมรู้แล้ว ผมจะแอบตรงไหนได้เขาเรียกแบบเรียนแบบใช้สตินะ คือแบบ เข้าใจแล้วต้อง อุ้ย ดีนะมึง เฮ้ยเดี๋ยวเรียกโหมดถูกแล้ว
What was that?
เหมือนเราจะเรียกโหมดผีมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ โอเคเราได้เกมนี้ สวยสวย
What was that?
ขอชมก่อนนะครับ ขอปิดก่อน ไม่มีเสียง เจอได้ครับโอเค ตะลุงนั้นมันน่าจะไวนะ ก็ช่วงนี้อาจจะลงในแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ แต่ไม่ค่อยลงใน YouTube นะครับใครที่อยากให้ผมลงใน YouTube ก็ หายที่เลือกผิดไม่เป็นไรเล่นๆไป ก็ใครที่รอให้ผมเล่นในแพลตฟอร์ม ยังไม่ยังไม่ยังไม่นะ คือผมจะเล่น เล่นแค่ดิแล้วก็ stream แต่ในแพลตฟอร์มที่เรียกว่า TikTok นะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อย ลงใน YouTube เท่าไหร่นะครับ ก็ใน TikTok เท่านั้นนะ ก็ไปติดตามกันได้นะ ใครไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคือ มันมีไว้ทำไมวะ ไปตัดนี่ก่อน ก็มันแอบตั้งนานก็คือมันสงสัยคือเลือกผิดไม่เป็นไร เล่นๆไปก่อนนะ ก็วันนี้จะมาผ่านกับตำรวจนะ เจ้ามึงอย่าให้หมู คือเอาตรงๆหมูอ่ะอันตรายกว่าตะลุงอีก ตะลุงยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่หมูอะดิ ตะลุงยัง แค่วิ่งตามแต่หมูเนี่ยคือถ้าเราหลบไม่ทันเนี่ย ไอหมูนั่นน่ะเห็นปะ อยู่ไหนอยู่ไหนให้ดูเดี๋ยวเนี่ยนั่นน่ะ คือหมูเนี่ยอันตรายกว่าตะลุงอีก พูดตรงๆไม่อวย เดี๋ยวเราเล่นดีๆ เราต้องล่อตะลุงมันไปไกลๆนะไม่งั้นแล้วก็ ยากอีกเรื่องหนึ่งนะ คือเราจะเตรียมของรอบเดียวไปครบนะ แล้วก็แบบ มันจะรีบวิ่งไปไหนแล้วอยู่แค่เนี้ย อันนี้ก็ แกนบนลง เราช่วยเด็กหน้าหมูไปแล้วนะ ไอ้คือกล้องกับมิสเตอร์มีดว่ะ
I think I heard a noise around here. Where are you?
มันทำอะไรนะ เราล่อมาตรงนี้ดีกว่า ไม่เป็นการให้มันเสียเวลาอะไรนะ เราจะให้มันสนุกนานๆนะ เราจะให้มันสนุกนานๆเราต้องเตรียมปืนสำรองด้วย คือจริงๆต้องเตรียมอยู่แล้วนะอันเนี้ย คือตำรวจมันเดินช้า คือมันจะเป็นแหล่งให้ เนี่ยมันเก็บลูกดอกยากนะ ต่อไปก็โทรหาตำรวจเนาะ ต้องมีหลักฐานคือตำรวจ ต้องเห็นด้วยตาตัวเองด้วยนะ นี่ไงหลักฐาน มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ฮะกุญแจถูกปิดไว้ด้วยเมื่อกี้นี่มันมิสเตอร์บีเตอร์
Anyone there? Hmm, this is suspicious.
ตำรวจอยู่
I'm going to investigate.
คือไม่มีหลักฐานต้องดูเห็นด้วยตาตัวเองนะ แล้วตำรวจไม่เอาปืนมาด้วยไงเราเลยต้องใช้ อยากรู้ตำรวจใช้ปืนไม่ใช้ไง อืม ต้องจะโทรหาตำรวจ
Oh no, are they humanoid pigs? This is crazy!
อืมก็คือ ก็ก็ดู เดี๋ยวผมอันนี้ก่อน ตัดไปตอนที่มันถึงเลยกัน มา ตอนนี้ผมก็ ลุงมาแล้วตะลุงมา เฮ้ย เอาเลยตำรวจ สวยตำรวจจับ
Go ahead and disregard the chase. We got him at uh, same general vicinity. Out there.
ฉากจบตำรวจเป็นฉากที่เท่ที่สุดของผมเลย ผมพูดจริงๆ